สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนอีกครั้งค่ะในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
คุณผู้ชมคะรู้สึกว่าผมของคุณผู้ชมเนี่ยเริ่มแบบมีสีขาวๆบ้างหรือยังคะ
เฮ้ย
มีไปไหมเนี่ยฮะ
มีไหมมีไหมพี่ลุงนี่ดูให้หน่อย
เฮ้ย8 เส้นแล้วเนี่ย
อุ้ยตายแล้วแย่แล้วอะ
<laughs> นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราเลยเสนอในเรื่องที่ชื่อว่าผมหงอกงอกงอกนั่นเอง
เฮ้ย
<laughs> เขาบอกพอพูดถึงเรื่องผมหงอกเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าแก่ขึ้นมาทันที
มันน่ากลัวนะพี่นุ่งนิกมันเป็นอะไรที่แบบว่ามาแล้วเหรอ
นะ
เออ
แต่ความจริงแล้วคุณผู้ชมนะคะผมหงอกเนี่ยไม่ได้เกิดแค่เฉพาะกับคนแก่เท่านั้น
อืม อ่า
นะคะ วัยรุ่นวัยหนุ่มสาวนะคะก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันตามกรรมพันธุ์นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าผมหงอกมี2ลักษณะด้วยกันนะคะอย่างแรกคือหงอกตามวัยนี่ไง
ค่ะ อืม ค่ะ
หงอกตามวัยอย่างที่2คือหงอกก่อนวัยควรก็คือแบบหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายก็เริ่มหงอกกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็เลยแบบเป็นสาเหตุมาจากพวกความเครียดอะไรอย่างนี้นะคะเครียดเยอะๆเครียดนานๆเครียดแบบสะสมมากๆนะคะหรือว่าแบบคิดหนักร่างกายพักผ่อนน้อยไม่ออกกำลังกายทานอาหารไม่ครบ5 หมู่นั่นนู่นนี่นะคะส่งผลให้การ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม อืม โอ้มันก็เป็นสาเหตุเนาะอืม
เจริญเติบโตของร่างกายนะคุณผู้ชมแบบแย่ลงแล้วก็แบบไม่เริ่มไม่เติบโตแล้วผมเริ่มไม่งอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบงอกเปลี่ยนสีแทนอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม
รวมถึงค่ะการสูบบุหรี่จัดเป็นเวลานานนะคะแล้วก็การดื่มสุราด้วยนะคะก็ทำให้ผมหงอกก่อนวัยอันควรได้เหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็มีวิธีแก้เยอะแยะมากมายไปหมดโดยการย้อมสีผม
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมแต่นั่นคือการแก้ที่ปลายเหตุ
ย้อม อืม ถูกต้องเลยถูกต้องเลยพี่นุ้งนิกวิธีการย้อมสีผมเนี่ยเป็นแบบปลายเหตุเกินอะ
ใช่ไหม ค่ะ
มันแบบอ้าวฉันอยากจะย้อมเมื่อไหร่ก็ย้อมก็ได้ใช่ไหมแต่มันไม่ได้ดูแลจากภายในไงเออการดูแลจากภายในจริงๆนะคะเราต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะพวกโปรตีนวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นต่อเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนะคะ
จริง
นี่แนะนำกันเลยพี่นุ้งนิกที่จำเป็นนะคะพวกแร่ธาตุวิตามินที่จำเป็นต่อหนังศีรษะเนี่ยวิตามิน A
ค่ะ
พบได้เยอะมากเลยในผักใบเขียวสีเข้ม กินอยู่ทุกวันนะแต่ไม่รู้
<laughs> หรือว่าผลไม้สีส้มกับสีเหลืองด้วยก็เหมือนกันนะคะวิตามิน
ไม่ ถูกต้องค่ะ
B เอ้ยวิตามิน
ถูก
A นะคะ
แล้วก็ต่อไปวิตามิน B ก็ได้เหมือนกันพี่นุนิกพูดออกมาแล้ววิตามิน
ค่ะ
B นะคะช่วยการควบคุมการหลั่งน้ำมันของธรรมชาตินะคะเพื่อหล่อลื่นเส้นผมให้แบบดูเงาแล้วก็ชุ่มชื่น
เออดีดี
แบบว่าพบในพวกแบบมะเขือเทศกล้วย
ผมพริ้วสวยสวยงามอะไรอย่างนี้
โยเกิร์ตเออต้องกินพวกแบบมะเขือเทศกล้วยโยเกิร์ตธัญพืชนะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่นุ้งนิก
ค่ะ
นอกจากทานเพื่อให้เส้นผมเนี่ยแบบดูดีแล้วอะ
อืม
รูปร่างก็ดูดีนะ
อ่ะจริงนะคะ
พวกนี้เนี่ยมันแบบว่ามันเข้าถึงกันหมดเลยเนาะแบบหัวจรดเท้าเลยอ่ะเอออ่ะต่อไปค่ะแร่ธาตุต่างๆนะคะพวกแบบว่าสังกะสีเหล็กทองแดงนะคะอันนี้นี่ตัวดีเลยค่ะ
ส่งผลประโยชน์ได้2 ต่อเลยเออ อืม ค่ะ
ช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงแบบไม่ขาดง่ายว่างั้นเถอะ
ตัวดีนี่คือหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีต่อหัวนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวดีที่ไม่ทำลายร่างกายนะเออ
ไม่ใช่ตัวดีแบบตัวร้ายนะเออเป็นตัวดีนะคะที่ทำให้แบบว่าพบทำให้เส้นผมแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
สามารถพบได้ในพวกเนื้อแดงเดี๋ยวก่อนนะเนื้อแดงนี่ไม่ใช่แบบว่าเนื้อแดงปลอมนะ
<laughs> เนื้อที่ไม่ใส่สีนะเนื้อที่เนื้อสดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนื้อไก่ไข่แดงอะไรพวกนี้นะคะอาหารทะเลเลยที่สำคัญนะ
อ่า ค่ะ
พวกผักใบเขียวก็ได้เหมือนกันนะคะทำให้เส้นผมเนี่ยยืดหยุ่นไม่ขาดตอนนะคะแล้วก็สาวๆเนี่ยแบบไข่เต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยก็รับประทานกันบ้างแบบเพลาๆอาจจะเพลาเนื้อสัตว์ได้ไงพี่นุ๊กนิกบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องทานเนื้อสัตว์อย่างเดียวเลยเหรอ
อืม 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 ค่ะเดี๋ยว อืม โปรตีนต้องมาจากเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อสัตว์อย่างเดียวไม่ไข่เต้าหู้อะไรก็ได้ที่แทนกัน
ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้นะคะผมหงอกค่ะยังมากับโรคต่างๆด้วย
ค่ะ อืม
นะคะโรคเนี่ยก็เป็นปัจจัยในการเกิดผมหงอกได้เช่นโรคกระดูกพรุนนะคะโรคซีสต์หรือว่าโรคไทรอยด์นะคะ
ค่ะ อืม
รวมถึงความเครียดอย่างที่บอกไปนะคะแต่ว่าปัจจุบันค่ะยังไม่มียาชนิดไหนนะคุณผู้ชมที่สามารถแบบรักษาอาการผมหงอกก่อนวัยได้น่าสงสารจังเลยนะคะแต่ในอนาคตไม่แน่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าขณะนี้ค่ะนักวิทยาศาสตร์ค่ะกำลังพยายามพัฒนาสเต็มเซลล์อืยู่นะคะว่าปลูกเซลล์รากผมที่ดีไปทดแทนได้ไหมนั่นนู่นนี่ยังไงอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาวิจัยอยู่นะคะเพราะว่าตรงนี้อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะถ้าเกิดวิจัยผิดผมหงอกขึ้นเต็มหัวแค่นี้
อ ม เฮ้ย อืม เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่พี่นุ้งนิกจริงๆแล้วเฮ้ยมันเป็นเรื่องซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องผมงอกอะ
อืม จริงซีเรียสซีเรียสนะ
งงไหม ไม่หมายถึงว่าแบบบางคนอาจจะแบบถ้าดูแลจริงๆอะจากภายใน
อ่า
คิดดีทำดีทานอาหารที่ดี
ค่ะ
แบบว่าไม่คิดมากบางคนแบบเพื่อนเพื่อนมินบางคนนะตั้งแต่มปลายผมขาวตั้งแต่มปลาย
อืม
พอเครียด
อ๋อเครียด
กลัวสอบเอ็นไม่ติดอะไรอย่างนี้
อ๋อเป็นคนดีจังเลย
คือถ้าเครียดมากมันก็ขึ้นเลยไงเราก็แบบทำจิตใจให้แบบโปร่งปลอดโปร่งดีกว่า
ไม่มีนแต่บางคนเขาก็เป็นตามกรรมพันธุ์ไงคะ
อ๋อ
เออคุณพ่อคุณแม่ก็แบบ ผมหงอกตั้งแต่วัยรุ่นพอมีลูกเสร็จปุ๊บลูกก็ได้ยีนด้อยมาอีก
ลูกก็ ตั้งแต่ทารกเลยผมขาวไม่ใช่
เออ <laughs> ก็เกินไปผมยังไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยไม่
เออ
มันงั้นอย่าไปเครียดไหมทำใจไหมบางทีไงถ้าสเต็มเซลล์นี่แบบเฮ้ยหลายนะเว้ยพี่นุ้งนิกมันราคาแพงนะอืม
เออ อือฮะ ก็จริงนะแต่ตอนนี้ก็กำลังศึกษากันอยู่นะคะเพราะว่าเกิดทำการวิจัยไปผิดพลาดขึ้นมาก็เป็นมะเร็งได้อีก
อืม อุ้ย โอ๊ยตายแล้ว
ฮะ
ดูแลตัวเองดีกว่า
ดูแลตัวเองนะอามิ้นมีวิธีดูแลเส้นผมตัวเองยังไงมั่ง
อืม ก็ ถามงี้นี่จริงๆแล้วตัวเองก็ผมเส้นผมดีมากเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแบบชอบทานไข่อยู่แล้วไข่เต้าหู้อะไรเงี้ยผักใบเขียวชอบทานอยู่แล้วค่ะผมมันไม่ค่อยขาด
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ อืม อืม
ไม่แบบว่าไม่ขาดง่ายอะไรอย่างงี้แล้วก็ผมหงอกยังไม่เห็นนะพี่นุ้งนิกเพราะเราไม่เครียดหรือเปล่า
ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย อ่า
เป็นคนแบบว่าร่าเริงไงแบบชีวิตฉันมีความสุขโลกสวย
แต่ว่าอย่าง
เออ
เราเนี่ยคือมาถ่ายรายการอย่างเงี้ยต้องผจญกับพวกแบบความร้อนไดร์เป่าผมสเปรย์ทุกวันนะคะ
อืม สเปรย์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ซึ่ง อย่างของพี่เนี่ยพี่ก็อาจจะเข้าไปอบไอน้ำบ้างเป็นบางเวลาอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อดูแลบ้างอืม
ใช้แบบว่าแชมพูที่แบบผสมเคราตินอะไรอย่างงี้
อ่า
นะคะ ก็จะช่วยให้แบบผมแลดูเงางามได้อีกเหมือนกันอีกทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ โน ก็ดีค่ะ
รวมถึงอย่างที่เราบอกไปรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่
อืม
นะคะ พวกวิตามิน A วิตามิน B นะคะ แล้วก็ธาตุเหล็กเป็นตัวการที่แบบว่าทำให้เราแบบผมสวยขึ้นได้อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ดีเลย อืม เฮ้ยพี่นุ้งนิกแต่มีเรื่องเล่าอีกอันนึง
อืม
คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าแบบถ้าไปถอนผมหงอกเรื่อยๆแบบถอนอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
มันก็จะขึ้นมาเป็นผมหงอกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะมันเป็นความเชื่อที่แบบไม่ถูกต้องนะเพราะว่า
อ่า
รากผมหนึ่งเส้นเนี่ยสร้างผมได้แบบหนึ่งเส้นเท่านั้นอะ
อืม
หนึ่งต่อหนึ่งไม่ใช่แบบว่าพอถอนไปเสร็จจะขึ้นมาแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแตกตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด
อืม เออ ไม่ใช่ใช่ไหม เออ
คือถอนได้ค่ะแล้วก็มันก็ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างงี้อืม
ค่ะ อืม นะคะเพราะว่าผมหงอกเนี่ยมันก็ยังแข็งแรงอยู่นะ คือเป็นผมปกติแค่แบบว่าเปลี่ยนสีเฉยๆอะไรอย่างงี้
ใช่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  สีเปลี่ยน อืม
อ่ะคุณผู้ชม ฟังยังดังนี้แล้วนะคะอย่าเครียดนะ
อย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียดอืม
อย่าไปถอนผมหงอกแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมนะยังไงวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อืม